โอเคเรามาด่านสุดท้ายกันเลยนะด่านนี้ ยิงแล้วยิงมึนนะ มีอะไรมาให้เราใหม่บ้างไหม น้ำ ที่เก็บของนะฮะ บาเรียหรือเปล่า มีของ ขอเพลก่อนนะฮะ ตาน้ำอยู่นี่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  เรามีแค่นี้เท่านั้น กันได้แป๊บหนึ่งแล้วก็ไหลมาตอนหนึ่งนะตอน40วินะ ไม่ถึง1นาทีด้วยซ้ำ โอเค คือมาถึงก็ให้เรากันตรงนู้นก่อนเลย ตรงนี้เป็น เงาดำนะฮะ โอเค ก็ตามนี้4นาทีนะฮะ4นาที4นาที5นาทีนะฮะ4 4 3นะฮะ3นาที4 2 6นะฮะ ก็3นาทีครึ่ง เหมือนเป็นปืนหรือเป็นอะไรสักอย่าง แค่ปัญหาคือเราจะรอดจากตรงนี้ยังไงก่อนเท่านั้นนะฮะ เรามาสร้างไว้ตรงนี้แหละ โอเคท่านมาดักตรงนี้เลยนะครับ ไม่ไวดัก2ที่ ตรงนี้ดักไว้ก่อน โอเค Energy คืนมาหน่อย Energy ขึ้นเร็วค่อนข้างเยอะมากนะ สร้างแคนนอนต่อเลยให้ไว แล้วก็ missile ด้วยนะ เริ่มจะลืมไปละ เอ้ยย่ามาเร็ว ร่อนมาเลยทีเดียว โอเค Energy มาละ สร้างเสร็จแล้ว Energy ยังไม่คืนนะฮะ Energy ยัง โอ้โหโอ้โห อ๋อ เรายังไม่มีแร่แดงนี่หว่าแร่แดงอยู่นู่น ให้ลืมไปลืมอีกแล้ว แร่แดงอยู่นี่ ต้องมาเอาแร่แดงก่อนถึงจะป้องกันนี้ได้ ไม่งั้นก็ต้องสร้าง AC คุมไว้เหมือนเดิม ถึงว่า AC มาเยอะจัง ตรงนี้มีป้อมคุมนะฮะไม่เป็นไร แต่แร่ข้างล่างไม่น่ารอด ไม่น่าเหลือ โอเค พังระเนระนาดนะฮะตรงนี้ โอเค ตรงนี้ ก็ป้อมมากันตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็ป้อมมากันตรงนี้ ตรงนี้อีก แต่ป้อมปูจะไปกันตรงไหนมาอีกแล้วตรงนี้ ป้อมนี้ช่วยกันยิง2ที่นะฮะ sniper สักนิด ละกัน โอเค ดูซิ รอดไหม โอเครอดนะ นี่แหละ ก็ต้องอย่างนี้แหละ ในนี้ก็รอดโอเค ลงตรงโอ้สองอันตรงนั้นเลย เยี่ยมตรงนี้ เป็นมาหน่อย ออกมานี่เส้นเนี่ยเส้นเดียว ตรงนี้เส้นตรงนี้สองเส้นโอเค ตรงนี้ ออกมานิดหนึ่ง โดนไหมพังไหมพังไหม พังนะฮะ สองอัน ไม่เป็นไร พังเราก็ซ่อมนะ เราก็สร้าง โอเค เราน่าจะได้แร่แดงแล้วนะได้มา39นะสร้างได้แล้ว ป้อมนี้ออก เอามิสไซล์มา อันนี้อัน2อัน3อัน นับทำไม เราก็ต้องสร้างคุมอยู่แล้วนะฮะ นับทำไม นับได้อะไร สร้างคุมพื้นที่อยู่แล้วนะฮะ โอ เค ไม่ได้ใช้ energy ใช้ดิ นี่ไง มัน เขียนอยู่เนี่ยว่า energy ขาด แล้วเราไปไงอ่ะ โหล พอเตอร์ไปลงก็ไม่ได้นะฮะ ไม่นะ เหมือนต้องใช้3ช่อง 3x3 นะฮะ ซึ่งมันไม่ให้ หรือต้องรอของ อาจจะต้องรอของนะ ของอยู่นี่ อันนี้ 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 เพราะที่ดูแล้วเราต้องยึดตรงนี้ให้หมดก่อน เราค่อยบุก จ้ะแป๊บหนึ่งจ้ะ special ได้อะไรมา Platfrom อ๋อ โอเคเข้าใจ ไม่มีพื้นที่ใช่ไหม เราสร้างพื้นที่ให้เลย ไม่ต้องสร้างชิดก็ได้เนี่ย เหมือนมี tower ให้ อันหนึ่งด้วย กิน ในแร่เขียวนี้นะ101โอเคได้อยู่ ไม่ใช่ไฟฟ้าใช่ไหม ไม่ใช่ไฟฟ้าก็ได้สร้างอย่างอื่นต่อนะฮะ จริงๆก็ไม่ได้ว่าอย่างอื่นนะเรียกว่าอย่างเดิมนั่นแหละ นี่ก็บ้าพลังสร้างเยอะไปเนี่ย สร้างเยอะขนาดนี้ พลังงานไม่ติดรัวๆเนี่ย ส่งพลังงานไปแล้วนะฮะ ส่งไปแล้วทำอะไรได้ไม่รู้นะฮะ ในพลังงานก็พลังงานเถอะ แต่ไอ เราวางตรงนี้ได้ แล้วเราสร้างพื้นจากตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้มัน2นะฮะ สร้างไม่ได้นะครับ มันเป็น Platfrom ให้ แล้วเราถ้าสร้าง Platfrom ซ้ำมันก็ไปได้ไหม ซ้ำก็ไม่ได้นะครับ เรารออัปเกรดเสร็จก่อนนะฮะเราค่อยบุกทีเดียว เสร็จมาแล้ว โอเคงั้นเตรียมบุกเลย แร่ตัว A นะฮะ แร่ตัว A เยอะอยู่ น้ำตรงนี้น้อยนะฮะ แต่รู้สึก AC ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ ทำให้น้ำลดลงมานิดนึง ไม่เยอะ แต่น้ำแตกไปด้านข้างอีก แล้วเราก็ เอา porter เตรียมไว้หน่อยนะ ไม่ต้อง repeat นะฮะ ไปวางไว้ แถวนี้ แถวที่ เราจะยัง สร้าง ไอเสาสัญญาณไม่ถึงนะ เพราะว่าเราต้องสร้างริมๆก่อน โอเค ตรงนี้ก็ยึดได้แล้วนะฮะ เหลือตรงนี้ เคลียร์ target ไม่ธรรมดาแล้ว เนี่ยเคลียร์ target เนี่ย ตรงนี้ได้ไหม target ตรงนี้แล้วกัน อันหนึ่ง ตรงนี้ไม่น่าได้มั้ง ไม่รู้ ยิงไปก่อนนะฮะ ดูก่อนแล้วกัน โอ้ แรงสุดยอด สุดยอดไปเลยอ่ะ โคตรแรง ยิงหลายนัดด้วย พอเถอะ เปลืองเวลาชิ โอเค น่าจะช่วยได้เยอะตรงนี้ อีกนิดนึง น้ำลดลงไปเยอะเลยนะฮะ มี ป้อม ที่เหมือนจะดีนะ ช่วยไว้อยู่นะฮะ บุกเข้าไปครับบุกเข้าไป เรายังไม่สร้าง Notify ตรงนี้ใช่ไหม ลืมตลอด ลืมตลอดนะลืมตลอด โอเคข้างล่าง มาบูต่อ ตรงนี้ พลังงานพอแล้ว โอเคเติม AC ให้มันหน่อยฮะตรงนี้ ป้อมไม่ค่อยเยอะนะฮะ โอเค จบนะฮะ มีทนายอยู่ข้างใน มี Meteor อยู่ข้างใน ก็ ทรายนะฮะ แล้วก็วาร์ปนิดนึง ที่ทำลายหมอกดำนะฮะ เบเคิล แต่เลือด น้ำเหลือน้อยแล้วนะ เพราะว่า ไอ้นี่ช่วยยิง ไอ้ป้อมแคนนอนเนี่ย ยิงรัวๆนะ เห็นหัวนะฮะ โอเคได้ของมาแล้วนะครับ แล้วก็ได้จำในทันทีนะฮะ ถมที่ให้หมดนะฮะ ตรงไหนเข้าได้ก็เข้าไป โอเคเราต้องเว้นที่ไว้นิดนึงนะฮะ ไว้ ลงของ Modify ได้แล้ว จบนะฮะ โอเคฮะ ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะฮะสำหรับ part ที่ 9 นะฮะ Creeper World ก็ คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดี ครับผม